ด้วยเคมีที่มันตรงกันครับอะไรมันก็เกิดทุกวันนี้ถึงเกิดแบบนี้ได้นะครับเรื่องโลโก้ข้างหลังนี้นะครับที่เป็นโลโก้ของ PGS นครนายกเนี่ย คืออย่างนี้นะครับผมอธิบายนิดนึงอธิบายเรื่องความเป็นมาของโลโก้นี้ก่อนโลโก้อันนี้เกิดจาก การวาดด้วยมือสีน้ำนะครับแล้วก็ ความเป็นธรรมชาติของเราความเป็นอินทรีย์ต้องเป็นแบบนี้เคยหัวหน้าท่านได้บอกว่าน่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ทำนะเขาเรียก abstract อย่างเงี้ยเราบอกว่ามันไม่บ่งบอกถึงความเป็นอินทรีย์มันไม่บ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติความเป็นกสิกรรมธรรมชาติความเป็น PGS น่ะ ก็เลยว่าภาพนี้ออกมาช้างคือสัตว์ประจำจังหวัดนครนายกอยู่แล้วนะครับช้างชูรวงข้าวแต่นี้ช้างทำไมอันนี้ไม่ชูเพราะว่าช้างก็จะมาขอดหัวลงเป็นตัวเหมือนแสดงถึงความเป็น quality ครับ เป็นตัว Q ถ้ามองแบบเป็นภาพนะครับก็จะเป็น quality ความเป็นมีคุณภาพ แล้วสีสันที่ใส่ลงไปนั้นน่ะแสดงช้างจะเป็นสีน้ำตาลสีเทาสีดำใช่ไหมครับที่เป็นสีเขียวนี่บ่งบอกถึงความเป็นอุดมสมบูรณ์ความเขียวความสมบูรณ์ของ พันธุ์พืชเราความเป็นใจอินทรีย์พวกเราแบบนี้ครับแล้วก็สังเกตตานะฮะตาเขาจะมีเป็นมิตร ไม่ใช่ตาดุอะไรเงี้ยตาช้างตัวนี้จะเป็นมิตรคือเป็นมิตรต่อทุกคนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้ครับแล้วก็หูช้างที่มีเป็นสีน้ำตาลสีอะไรพวกนี้ครับที่เป็นตัวต้นของหัวของด้านบนของช้างก็คือเป็นความที่ว่าพวกเราเนี่ยเป็นการรวมกลุ่มกันแล้วก็มีเลือดมีเนื้อมีตระกูลตั้งต้นมาอะไรแบบนี้ครับ <laughs> มันก็จะมีความเป็นมาของมันเป็นแบบนี้ความที่ผมทำออกมาแบบนี้คือจะบ่งบอกแบบนี้นะครับแล้วก็โลโก้อันนี้นะครับจะเป็นโลโก้ที่ทางจังหวัดทางกสทางพี่พรเคยคุยกันแล้วว่าจะทำเป็นสติ๊กเกอร์ ที่จะรับรองอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มของ สมาชิกที่ทำเรื่อง PGS นะครับ